เนี่ยแม่คุณวางสลับตรงนี้ไป นะ
อย่าตีนะเดี๋ยวตีตัวทดลองพิสูจน์ก่อน
นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับน้อง แอปผู้ทำงานร่วมกับคุณโอ๊กเกอร์ทีวี อ่ะ นี่ครับ ก็ให้คุณเอาไข่พวก monster มานะครับ อย่างเช่น คุณเอาไข่ อะไรดีอะ อย่างเช่นคุณจะเอาไข่ ไข่ไหนดีวะ เอางั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ออกไปไกล นะครับ เดี๋ยวผมเอาไข่อื่นดีกว่า เนี่ย เช่นผมจะเอาหมู่บ้าน MC นะครับ เนี่ย มันจะอยู่เฉยๆนะครับ มันจะอยู่เฉยๆ มันจะแข็ง มันไม่ไปไหนครับ เนี่ย แล้วก็ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ นี่ ครับ ไม่ต้องห่วงครับ มันเสียงรบกวนแน่นอนนะตัวนี้ก็จะเหมือนกัน
ไอ้กลัวอยู่เฉยๆเลย
โอ้หมี มันก็เหมือนเดิมนะครับ
โอ้
แต่ถ้ามันเบียดกันนะครับ เนี่ย อย่างเช่นทำอย่างเงี้ย มันก็เจ็บฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบคลิป จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย